นี่เก็บตัวคูณได้ด้วยโอ้โหดูดูสองรอบติดโอ้โหบอกเลยครับว่าช่วงเวลานี้ของจริงครับ เอาไปลองเล่นดูครับเกมนี้นะกับช่วงเวลาที่ผมให้โอ้โหได้ยังไงโอ้โหสุดยอดนะ กราบสวัสดีเลยครับวันนี้ครับกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับผมกระป๋องบอยเองครับผมโอ้โห วันนี้ครับผมโอ้โหเดี๋ยวขอกลับไปก่อนอ่านี่ครับ <laughs> วันนี้ครับต้องกลับมาหน้านี้ก่อนนะจะได้อธิบายกันวันนี้ครับผมมาเล่นเกมจากค่าย Pragmatic นะครับผมนะ วันนี้ครับผมวันนี้แหละวันไม่ใช่วันไหน <laughs> โอ้โห เมื่อกี้มาหาเกมแล้วที่จริงผมวันนี้ผมจะพามาเล่น Madame Destiny นะครับผมแต่เป็น Madame Destiny ที่เวอร์ชันอัปเกรดหน่อยครับเป็น Madame Destiny Megaways นะ โอ้โหเมื่อกี้ผมหาไว้อยู่นี่ครับผม <laughs> นะหน้าตาแบบนี้ครับ Madame Destiny Megaways นะกดไปครับผม อ่า โหลดแป๊บครับโหลดแป๊บหนึ่ง หน้าตาแบบนี้ครับ Madame Destiny เวอร์ชันอัปเกรดนะครับผมเป็น Madame Destiny Megaways ของเราครับผม นะ โอ้โห เกมนี้บอกเลยครับว่าฝุดฝุดอยู่นะฝุดอยู่นะสำหรับผมนะ ผมขอเริ่มที่ bet ครับผมตั้งไว้เลยสิบสองนะแล้วไปเปิดฟิวชั่นสองเท่าครับผม future ไม่ใช่ฟิวชั่นโอ้โหพูดผิดพูดถูกนะ เป็น future สองเท่าแบบนี้ครับผมจาก bet สิบสองเป็น bet สิบห้านะครับผมแต่เวลาเราได้ตังค์นะครับสิบสอง สิบสอง ยี่สิบสี่เออเราได้ตังค์เป็นสองเท่าเป็นยี่สิบสี่อย่างเงี้ยเสร็จเสียแค่สิบห้าบาท อะไรประมาณนั้นเลยนะคะอธิบายเสร็จแล้วก็กดไปเลยครับอย่ารีรอรอช้าอยู่ใหญ่นะ โอ้โหแล้วบอกเลยครับวันนี้อยู่กับสูตรผมอีกเช่นเคยสูตรเรียกฟรีได้สุดยอดสุดๆจัดๆในปัตตภีนี้แล้ว <laughs> สูตรห้าสิบของผมนั่นเองนะครับสูตรห้าสิบของผมง่ายๆครับผม ก็คือกดไปเลยครับกดมือนี่แหละกดไปเลยห้าทีครับผม <laughs> นี่แบบนี้เลย โอ้โหแล้วครับผมเปิด auto ไปสิบทีแต่ว่าก่อนจะเปิด auto ผมขอปรับ bet อีกนิดนึงขึ้นเป็นยี่สิบไปเลยครับผมเพื่อความชิกกระดิกชิกกระดิกนะครับ <laughs> คืออะไรไม่รู้นะแล้วเปิด auto ไปเลยครับเป็นสูตรห้าสิบครับสูตรเรียก free spin ของผมเองแล้วบอกเลยวันนี้มีช่วงเวลาดีๆมานำเหนือครับเหมาะที่จะเล่นเกมนี้สุดๆเดี๋ยวผมขึ้นให้เลยบลิง โอ้โหนี่เก็บตัวคูณได้ด้วยโอ้โหดูดูสองรอบติดโอ้โหบอกเลยครับว่าช่วงเวลานี้ของจริงครับ เอาไปลองเล่นดูครับเกมนี้นะกับช่วงเวลาที่ผมให้โอ้โหได้ยังไงโอ้โหสุดยอดนะอ่าครับผมโอ้โหช่วงเวลาให้แล้วครับผมลิงก์เกมก็ต้องให้นะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้โอ้โหผมมาแค่เก้าร้อยกว่าบาทนะ มาแล้วครับเริ่มบวกแล้วครับผมโอ้โห ของจริงนี่นี่นี่โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำครับสูตรห้าสิบทำงานครับผมเข้า free spin ไปแล้วโอ้โหเดี๋ยวลุ้นก่อนครับผมว่าจะเก็บคูณได้เท่าไหร่เก็บ free spin ได้กี่ทีนะครับผม ไปงงล้อแบบนี้เลยนะครับโอ้โหคูณสามถือว่าน้อยอยู่นะ free spin ห้าถือว่าเกลืออยู่ โอ้โหให้น้อยจริงครับแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนครับว่าจะได้เท่าไหร่ จะได้เท่าไหร่ในรอบนี้โอ้โหน้อยอยู่ว่าน้อยมากน้อยมากมายน้อยมากน้อยมายนะครับผมโอ้โหให้มาแค่สามเองนะ free spin นะอ่าแล้วใครที่ชอบคลิปดีๆคลิปเร็วๆแบบนี้ครับฝากไว้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆจากผมเองครับกระป๋องบอย <laughs> ชื่อก็เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วโอ้โหได้ร้อยกว่าบาทเองเหรอโอ้โหยังเก็บเคมาได้อีกหน่อยนึงเป็นร้อยยี่สิบสาม มีไหม โอเคครับผมรอบแรกเกลือนะโอ้โหบอกเลย free spin แค่ห้าทีจะไปทำอะไรกินครับผม โอ้ แต่ถือว่ายังไม่ขาดทุนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าจะมีอีกไหมมีอีกไหมครับที่บ้านเธอมีอีกไหม <laughs> ที่บ้านเธอมีอีกไหมมีอีกไหมนะโอ้โห ขออีกได้ไหมขออีกได้ไหมนะครับผม เมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมานะบอกเลยนะผม สูตรผมใช้ได้จริงนะครับ <laughs> แต่ใช้แล้วได้เท่าไหร่อันนี้ไปลุ้นกันเอาเองเดี๋ยวผมขอปรับเป็ดแป๊บนึงวันนี้ว่าจะมาถอนโซซะหน่อยนะ วันนี้ว่าจะมาถอนโซซะหน่อยโอ้โห ตอนแรกอยากจะกดเองนะแต่ก็อยากจะฝอย <laughs> ก็ไม่ต้องเปิด auto ไปครับผม นะวันนี้ว่าจะมาถอนโซซะหน่อยครับเพราะว่า โอ้โหที่เด็ดเลยอ่ะ อุตส่าห์หาช่วงเวลามามาแล้วมาครับโอ้โห ที่บ้านเธอยังมีอีกนะครับ <laughs> เธอยังให้มาอยู่นะโอ้โหเข้าสองรอบคลิปนี้เดียวลุ้นก่อนลุ้นเหมือนเคยครับแต่ไม่เอาเหมือนเดิมนะ <laughs> ไม่เอาเหมือนเดิมนะครับโอ้โหขอคุณหนักๆขอเบ็ดไอ้ขอคุณหนักๆโอ้โหแปดแล้วหมุนเยอะๆหมุนเยอะๆโอ้โหห้า โอ้ย โอ้ทำไมรอบน้อยเหลือเกินครับผม แต่ยังดีครับที่คูณเยอะอยู่โอ้โหเสียไฟเสียไฟสุดๆครับผมโอ้โหอ้าโหอะไรกันเนี่ย โหแล้วห้าทีครับ จะไปทำอะไรกินครับเนี่ยห้าทีเนี่ย โอ้โห สัตว์เข้ามาได้ทั้งทีนะครับผม ไม่อยากจะเชื่อครับผม ปกติเกมนี้ไม่เกรียนขนาดนี้นะโอ้โหเราดูดิ ไม่ได้อะไรเลยครับผม โอ้โหแต่เราไม่ยอมแพ้ครับผม เราจะไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตา <laughs> ไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตานะโอ้โห อะไรกันเนี่ยผม เกมนี้ง่ายๆครับเหมือนเกมเช่นเคยผมขอเรียกมันว่าเอางี้ก่อนสล็อตมาดามอ่าเป็นเกมจากค่ายเอ่อสล็อต pp นะครับ Pragmatic นั่นเองนะ ก็ง่ายๆครับสามแถวแรกนะเหมือนกันก็ตังไปเลยครับแต่ว่า ถ้าเป็นรูปนกฮูกเขียวๆ <laughs> สองตัวก็ได้ตังค์แล้วนะครับผมแต่ต้องเรียงจากซ้ายมาขวาอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหนี่คิวโอ้โห โอ้โหถือว่าน้อยจริงๆครับผมวันนี้นะ จะจะถอนโชว์ฟันหน่อยครับผม ยังไงอ่ะโอ้โห อือหือไม่มาครับไม่มาจริงๆครับผมโอ้โห อย่าบอกนะครับว่ากลายเป็นคลิปเกลือโอ้โหกินทุนผมไปแล้วด้วยนะครับผม ถึงช็อตที่ต้องตามทุนคืนครับโอ้โห สิบสี่บาท สิบสี่บาทให้มาแค่นี้โอ้ อ้าวยังไม่หมดยังไม่หมดโอ้โห ยังไม่หมดยังไม่หมดครับผมบอกไว้เลยโอ้โหแถวสามไพ่โอ้โหไม่ได้แถวสามไพ่แถวสามขอไพ่โอ้โห โอ้โห ดอกนี้ครับผม ดอกนี้ครับผมทดแทน free spin เกลือเราได้หมดจดจริงๆครับโอ้โห โอ้โหถือว่าทดแทน free spin เกลือได้แบบโอ้โหหมดจดจริงๆนะ เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดบาทโอ้โห แต่วันนี้บอกเลยนะครับคีย์หลักของผมคือมาถอนโซเดี๋ยวผมขึ้นช่วงเวลาให้อีกรอบบลิง <laughs> โหไปลองเล่นกันดูได้ครับไม่เสียหายไม่เสียหลายเล่นแล้วเป็นยังไงกลับมาบอกกันด้วยนะครับผมนะโอ้โห เดี๋ยวรอดูผมก่อน โอเคครับผมได้มาห้าร้อยนะผมไม่รีรอนะขอถอนดีกว่านะครับเดี๋ยวผมขอวาร์ปก่อน <laughs> วาร์ป กลับไปหน้าแรกนะครับผมโอ้โหที่ไหนได้ก็แค่กดกลับเองนะครับกลับมาหน้านี้ปรึบครับผม วิธีถอนเงินจากที่นี่ง่ายๆครับผมโอ้โห ตรงถอนตรงนี้ครับนี่ตรงนี้กดเลยครับผมกดแล้วมันเด้งขึ้นมาแบบนี้นะพิมพ์ยอดเงินที่ท่านอยากกระถอนได้เลยครับผมบอกเลยง่ายๆครับพิมพ์ไปแล้วกดถอนปุ๊บครับปุ๊บปั๊บเด้งมาเสร็จปุ๊บเรียบร้อยนะเรากลับไปดูที่แอปเรานะครับแอป เออแอปนั่นแหละครับผมเอาไงนี่ครับโอ้โหยอดกระตังเข้าแล้วครับผมนะใครสนใจจะเล่นผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะเกมนี้นะและขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามกระป๋องบอยมาจนถึงณจุดๆนี้ครับลาไปก่อนคลิปนี้สวัสดีครับ